เหลืออีกเพียง 2 วันเท่านั้นครับ กับงานมหกรรมการลงทุนครบวงจรแห่งปี SET in the City 2014 ซึ่งจัดขึ้นที่สยามพารากอน วันนี้ Cyber City จะพามาดูเครื่องมือซื้อขายผ่านออนไลน์ ที่กำลังเป็นที่จับตามองอยู่ในขณะนี้ครับ Streaming เป็นโปรแกรมเทรดหุ้นอนุพันธ์ออนไลน์ที่เอาใจบรรดานักลงทุน ด้วยการเปิดตัวฟังก์ชันใหม่สุดล้ำกับ Streaming for iPhone สำหรับ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ไม่ว่าจะเป็น Touch ID ล็อกอินเข้าใช้งานแอปพลิเคชันง่ายและรวดเร็ว Voice เช็คราคาด้วยเสียง เพียงพูดชื่อย่อของหุ้น หรือชื่อบริษัทผ่านเมนู Quote คลิกส่งคำสั่งง่ายและรวดเร็วขึ้นผ่านทาง Touch Screen และฟังก์ชัน Smart Shortcut ซื้อขายได้จากทุกหน้าจอ รวมถึงการสตรีมมิ่งสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถจัดการหน้าได้เองผ่านฟังก์ชัน Customize Screens พร้อมกราฟทางเทคนิค Set Trade Technical Chart ที่ให้คุณวิเคราะห์จับทิศทางการลงทุน พบกันในงาน SET in the City 2014 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน ที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอนครับ หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/setinthecity.